นะครับ คำถามคือดูทักษิณไม่ต้องติดคุกเลย อ่า แล้วคำถามคือขบวนการจบหรือยังครับ คุณรสลิน ขบวนการจบหรือยังครับ อ่าคำถามคือ หลังจากที่วันนี้นะครับ คนที่ทำความผิด เขาต้องทำความผิดไปก่อนแล้วใช่ปะแล้วถึงจะตามดำเนินคดี แล้วจะตามจับมีใครไหม นะยังไม่ทำผิดแล้วโดนจับก่อนเลย ถูกต้องไหมครับ ก็ในเมื่อทักษิณนะครับไม่ได้ติดคุกแม้แต่วันเดียวแต่ขบวนการตรงนี้ก็ดำเนินการมาอยู่ แล้วคุณรู้ได้ยังไงว่าอนาคตทักษิณอาจจะต้องกลับไปดำเนินคดี และอาจจะต้องติดคุกหนักกว่าเก่า แล้วไม่ได้แค่คุณทักษิณอย่างเดียว อาจจะทั้งตระกูลเลยก็ได้ คุณรู้หรือเปล่าล่ะ เออ อ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้ถ้าจะบอกว่าเฮ้ยทักษิณเนี่ยเห็นป่าวว่าไม่ต้องติด